สวัสดีนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเรื่องกฎสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนักเรียนอย่าลืมจ่ายค่าประกันที่หัวหน้าห้องด้วยนะ
ใครจะมาจ่ายค่าประกันมาจ่ายที่เราได้เลยนะ
เราเราเรา
จ่ายค่าประกันอะไรไม่รู้ไร้สาระ ก็จริงเนาะไปปั่นสล็อตดีกว่า ประกันอะไรไม่รู้ไม่เห็นจะน่าทำเลยเนาะ
ไม่อยากทำเลย บ้าบอมาก
มีประกันหรือยังลูก
ฮะ ยังไม่มี
หากมีประกันได้รับค่ารักษาพยาบาลสูงสุดต่อครั้งไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ข้าวที่โรงเรียนโคตรอิ่มเลยเพื่อน เออ
อร่อยป่ะ
รู้สึกหายใจไม่ออกว่ะ
เป็นไรเพื่อน
งามือด้วย
เพื่อน
เฮ้ยเพื่อนตื่นตื่น
กรณีการเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บได้รับค่าปลงศพสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท กรณีเสียชีวิตจากการฆาตกรรมหรือขับขี่จักรยานยนต์ได้รับค่าตอบแทนสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาท และเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะได้รับค่าตอบแทนสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
若是月亮还没来，路灯也可照窗台，照着白色的山茶花微微开。
เด็กๆซื้อประกันไหมจ๊ะ เด็กๆซื้อประกันไหมจ๊ะลูก
ซื้อค่ะ อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน
เลี่ยงความเสี่ยง
ด้วยการทำประกันชีวิต
อุ่นใจ ปลอดภัย
ให้ทุกช่วงเวลาชีวิตมั่นคง
หากมีข้อสงสัยติดต่อสอบถามสายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก เย้